ร้องร้องเพลงให้พี่เขาฟังซิ
ไม่ร้อง
ทำไมอ่ะอ๋อวันนี้ลงไปสามเพลงแล้วเนาะ
เออใช่
แล้วสรุปรู้ยังว่าจะบอกไม่บอกอ่ะ
คนไหนอ่ะ
เออ เหนื่อยปะ เนาะดูตื่นเต้นตื่นเต้นจริงอ่ะ มีคนให้รีวิวด้วยอ่ะ อุ้ยพี่แกพี่แกบอกว่าจันดูผอมลงเหรอ เอ้าอ๋อเขาทำยังไงอ่ะ ยังไง รับแล้วแล้วยังไงต่อ
คิดถึงจังเลย คิดถึงเหมือนกันนะหน้าสดเลยเห็นเปล่า
ฟิลเตอร์มีฟิลเตอร์มีใส่ฟิลเตอร์ ด่วนๆเลย เออมันน่าสดว่ะ
หน้าสดจริง
หน้าสดแต่งหน้าจะสวยขนาดนี้ค่ะ
อะไรนะ
หน้าสดสวยขนาดนี้แต่งหน้าจะสวย
อือหือเอาอะไรอ่ะ
เหนื่อยวะเฮ้ยเฮ้ยเอาให้เห็นเต็มหน้าทำไมเราต้องหลบมุมกล้องด้วย
อะไรนะ อะไรนะ
เอาให้เห็นเต็มหน้าเออสวยละสวยละ
มีฟิลเตอร์ละ
เออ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 
คิดถึงนะ
มาแค่นี้หรอ งงว่ะ
คิดถึงนะ
สบายดีตา
สบายดีมาก
เอาฟิลเตอร์เมื่อกี้ฟิลเตอร์หนึ่งไม่รอดแล้ว
จริงเหรอ
เอาที่เป็นหมีหลายๆตัวบนหัว
มีอยู่ไหนแล้วล่ะ
เออมัน
ร้องเพลงไหม ร้องเพลงไหม
เพลงอะไรอ่ะ ดีเลยขนาดนี้ร้องเพลงอะไรให้มันเข้ากันเหรอ
อืม
มีก่อนมีก่อนค่อยเล่นฟิลเตอร์นี้ เออเออเฮ้ยอันเอออันนี้อันนี้รอดอันนี้รอด
ทำไมมันเอ็กโคอ่ะ
เพราะอะไรอ่ะ
ไม่รู้
เออใช่ถือว่าเราได้ยินเสียงโต้กันไปมา
เออพี่ก็ได้ยินเอ็กโคนิดนึงเหมือนกัน
เพราะใคร
ไม่รู้เหมือนกัน
เพราะฉันแน่เลยว่ะ พี่เบนมา พี่เบนกับพี่นิวมา
ไหน
อุ้ยไลฟ์กับคนดังขนาดทำตัวไม่ค่อยถูก
คนดำเหรอ
ดังดังดัง
อ๋อ
แก้ให้แก้
ของจันเอ็กโคมีแฟนคลับบอกแฟนคลับจันบอก
อ๋อ แต่น้องทำยังไงหรอ ฉันไม่รู้ว่าจะต้อง
อันนี้คือใส่ฟิลเตอร์ให้มันเป็นแบบนี้เหรอ แบบ
หน้าสดดูไม่ได้
แบบฟิล์มฟิล์มอย่างเงี้ยเหรอ
อ่ะ ลองเอาฟิลเตอร์ออกนะ น่ากลัวมาก
อ่ะไหนดูดิ
อุ้ยน่ากลัวจริงด้วย
ได้ มุกบอกว่าให้จันปิดทีวีอ่ะ
ทีวีอยู่นู่นน่ะต้องบอกแม่
อ๋อแม่หรือว่าทีวีพี่
แต่ของพี่ไม่ได้แอคโคอ่ะ
อืม คิดถึงมากเลยอ่ะ
เหนื่อยใจ
แล้วนี่ได้ออกไปข้างนอกบ้างปะ
มาหาอีก ซื้อของ
ไปไหน
ซื้อของ
ซื้อของแต่ไม่ได้ร้องเพลงเลยใช่ปะ
อืมเอาอะไรไปรอทุกวันนี้ไม่มีรายได้เลยขอตังค์หน่อยสิ
ขอกันอย่างนี้ได้เหรอ
มันไม่ไหวอ่ะมันไม่มีตังค์เข้าสักบาทเลยมีแต่เสียกินเยอะมาก
เออเข้าใจ ก็อย่ากินดิอดอดเอา
อืมเราต้องช่วงปิดนาทีเพิ่มน้ำหนักเองรออะไร
ไม่กล้าขึ้นไม่กล้าชั่งแต่ไม่กล้าชั่งเลยอ่ะ
ก็อย่าชั่งถ้าชั่ง มาก
ใช่ไหม
เออถ้าไม่ชั่งเราก็ไม่คิดกินเรื่อย
เหมือนโทรเข้าวิทยุแล้วสัญญาณแทรก
ๆต้องโทษโทรศัพท์แล้วแหละไม่ได้เลย สัญญาณบดีหรือหัวใจมีปัญหา
<laughs> ฉันดูทีวี
อยากอะไรเนี่ย
เดี๋ยวฉันลดรีเสียงให้ อ่ะอ่ะอ่ะ
จะหลีอะไรไม่ได้เลยอ่ะแม่ดูอ่ะ
คนอื่นทำอะไรกันอยู่เนี่ย
เขาส่งกันแต่ติ๊กเกอร์นะเนี่ยคุยกันได้นะคะ
อืมเขาไม่คุยละ วันก่อนเจอป้ายอันนี้
เขาอาจ
เอ็นดู ป้ายในบ้าน เอ เอฟ อะ
ใช่อย่าง
ไม่รู้เออเจอวันก่อนว่าจะส่งให้ดูอยู่ในไลน์แต่ลืม
เออน่ารักว่ะจะฟิลเตอร์นี้ต่อไปนะไม่ต้องเปลี่ยนแล้ว เปลี่ยนแล้วดูไม่ได้เลยอ่ะ
แหม
ไม่ใช่แค่คิดด้วย
แหม กล้าพูด
อืมจ้าสวย
กล้าพูด กล้าพูด
สวยที่สุดอะจ้ะ
จ้ะไปละ คุยกับแฟนคลับต่อนะ เดี๋ยวดูต่อ นี่มีฮูลาฮูปด้วยเหรอเล่นให้ดูหน่อย
ฮะ
เล่นฮูลาฮูปให้ดูหน่อย
เล่นตอนนี้
เร็วออกกำลังกายหน่อย
ถ้าเล่นเราได้อะไรดีกว่าเดี๋ยวส่งเลขบัญชีให้ได้เปล่า จะได้ตังค์เปล่าถ้าเล่นให้
ไม่ได้ ช่วงนี้
เอาไม่ได้อะไรเลยเหรอ
ช่วงนี้ไม่ได้ งดซื้อของด้วย
แต่ถ้าถ้าช่วงอื่นได้
อะไรนะ ช่วงอื่นได้
ได้ตังค์เหรอวิเลิศอ่ะติดไว้ก่อนได้เดี๋ยวค่อยโอนมา
ได้ได้ เดี๋ยวสักสามเดือนโอนให้
เฮ้ยจดไว้แล้วนะสามเดือนอ่ะ เอาเขาบอกให้เจมร้องเพลงให้ฟังก่อนไปร้องร้องเพลงให้พี่เขาฟังซิ
<laughs> ไม่ลอง
ทำไมอ่ะอ๋อวันนี้ลงไปสามเพลงแล้วเนาะ
เออใช่
แล้วสรุปรู้ยังว่าจะบอกไม่บอกอ่ะ
คนไหนอ่ะ
เออแม่ เหนื่อยปะ เออตื่น
ร้องเพลงนุ่นเจนโบค่ะ แกได้ดูยัง แกทำดิ
นนค่ะ นนค่ะ โนชื่อนนมากับเจนแล้วก็มากับโบ โบค่ะ โบค่ะ
ได้ได้ได้
มันเพิ่งมาฮิตรู้จักนานแล้วนะซูเปอร์วาเลนไทน์ซูเปอร์วาเลนไทน์มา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 เราออกมาเต้น
จริงเหรอทำไม แกเป็นโบปะ หรือแกจะเป็นใคร
เป็นทุกคน เป็นเป็นเป็นใครก็ได้
<laughs> ปวดท้อง
เป็นอะไรโย
<laughs> ค่ะ
ไม่ใช่คนตลกน่ะ
ไอ้บ้า คิดถึงพี่ปิ๊กเนาะ
เออไปไหนแล้วนะ
ไม่รู้เหมือนกัน
เลี้ยงโอ้
ปวดท้อง
ไม่เป็นไรนะ เดี๋ยวส่งยาให้มียาลดกรดอยู่เป็นกรดหรือเปล่า
กดอะไร
กรดไหลย้อน อ๋ออ๋อเขาจะเล่นมุกเหรอไม่รู้อ่ะเล่นมุกไม่เป็น
ตลก แกร้องได้ทั้งเพลงเลยอ่ะ เอ็นดูอ่ะ
เฮ้ย
แกเต้นดิ
ไปฝึกมา
แกเต้นดิ เต้นด้วยลุกขึ้นเต้นเร็ว
จะให้เต้นจะให้เล่นมุกบ้างจะให้ร้องทุกอย่างเลย
เร็วเร็ว เอาหน่อยเอาหน่อย เอาหน่อย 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 เอาหน่อย
เอาแล้วทำไมตัวเองไม่เอาอ่ะ
บอกว่าปูขึ้นไม่ได้โป๊
โป๊ก็โป๊ไม่มีใครมันไม่มีอะไรให้โป๊
ไม่ได้ ไม่ได้ อ่ะเต้น
อันนี้อันนี้ก็ไม่ได้ปุ๊บหัวขาด
เร็ว เต้นให้คนดูหน่อย แกตั้งไว้แล้วแกก็ไปเต้น
ไม่ได้
ได้อ่ะ
เต้นไม่เป็น
เอาหน่อยเอาหน่อย นี่คนดูตั้งสองร้อยคน
ฮะ
เอาหน่อย เอาหน่อย
เขาดูพี่เขาดูพี่เขาอยากให้พี่เต้น
ไม่ไม่เอาหน่อยเร็ว เร็ว พี่เต้นไม่ได้ พี่เต้นได้ พี่เต้นละ
หนูก็เต้นไม่ได้
เนี่ย ทางนี้ก็อยากเห็นเนี่ย เห็นปะ พี่เขาอยากเห็น
ทางนี้คือทางนั้นนะทางนั้นน่ะ
ไม่ใช่ นี่ก็เสื้อแม่ด้วยนะมาใส่
มัดเชือกมัดเชือก มัดเชือก
อะไรนะ
มัดเชือกตรงคอไม่โพละ
มัดยังไงนี่เหรอ
หรือไม่ก็จับแล้วก็เต้น
เอาเร็วแล้วเอาหน่อยเอาหน่อยก่อนออกขอดูหน่อย ลีลาว่ะ
เฮ้ย มันไม่ได้อะไรมันจะเต้นทำไมอ่ะ
ลีลา ได้อ่ะเดี๋ยวให้เดี๋ยวให้สองให้ยี่สิบ
อยากได้ตังค์เอาตังค์มา อุ้ย สองร้อยสองร้อยตอนหน่อย
ยี่สิบก็เอาเหรอ <laughs> เห็นไหมมีแต่คนบอกว่าเต้นเลย
เนี่ยเขาบอกว่าถ้ากลัวโป๊ให้หลับตาถ้าหลับตาไม่มีอะไรโป๊แล้วมือสนิท
เหนื่อยเหนื่อยใจ ปวดท้อง
เหนื่อยใจ
อ้าวไม่ร้องต่อ
ไม่มั่นใจ นี่เขาบอกว่าไม่อาบน้ำแน่ๆเลยเนี่ย
เร็ว อาบแล้ว
เมื่อเช้า
อาบแล้วไหนเร็วก่อนออกไปเต้นเร็วเพลงฮิตเลยนะตอนเนี้ย cover เนี่ยล้านวิวแน่นอนจัน
ขอร้อง
นี่มีคนบอกว่าจันทำอ๋อเอาไปสองร้อยให้พี่เต้นพี่ไม่เต้นแน่นอน
เฮ้ย เต้นหน่อยเต้นหน่อยจันอยากได้สองร้อย
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
นิดเดียวนิดเดียวก็ได้
ไม่ได้พี่พี่ฟังไปรอบเดียวเอง
เออเดี๋ยวจะร้องไห้พี่เต้นไง จะร้องได้
เดี๋ยวต้องแกะก่อนเดี๋ยวให้พี่แกะท่าเต้นแล้วเดี๋ยวพี่เต้น
มันไม่ต้องมีแกะเต้นตาม feel เลยโบค่ะ โบค่ะเนี่ยเห็นไหม มันมี feel ก็เต้นได้ หนูเชื่อว่าพี่มี feel ทุกเพลงอะไร เร็วอยากได้สองร้อยอ่ะ
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
เต้นไม่ได้หรือว่าสองร้อยให้กันไม่ได้
สองร้อยให้ได้ถ้าแกเต้นอ่ะ
ไม่เอาแต่จะไม่เห็นเงินไม่เอา เหนื่อยนะ
ไปละงั้นอะลีลาโหเบื่อเบื่อคนลีลาว่ะ
แล้วทำไมตัวเองไม่เต้นอ่ะเขาก็เบื่อนะ
ไม่พร้อม
โอ้ไม่บอกเหมือนกัน
เดี๋ยวไปแกะผ้าก่อนแล้วเดี๋ยวมาเต้น
อ่าได้รอเลย
ไม่ใช่วันนี้
คนที่บอกว่าจะให้สองร้อยอย่าลืมให้ด้วยนะคะ
ไม่ใช่วันนี้
อ๋อไม่เป็นไรไม่เป็นไร
จันแคป จันแคปไว้แล้ว
ไปเก็บก่อนไปเก็บก่อน
จันแคปไว้แล้ว
จัน จันบันทึกหน้าจอไว้แล้วว่าสองร้อยจันต้องได้พี่เอ็มเต้น
บาย บายบาย
ไปปะ
วันก่อนเจอป้ายอันนี้
เอาไป
เอ็นดู ป้ายในบ้าน เอ เอฟ อะ
ไปอย่าง
ไม่รู้เออเจอวันก่อนว่าจะส่งให้ดูอยู่ในไลน์แต่ลืม